สวัสดีฮะวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของตาตึ๊ดนะฮะวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับการอัปเดต collab ใหม่ collab ผู้กล้าโล่พังงาดนั่นเองวันนี้เราจะพามาฟาร์มของบอสอีเวนต์นะซึ่งจะเป็นระดับ normal จบได้ในสอง turn แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราเน้นทำรอบเราจะไปทำอย่างอื่นต่อเราไม่มีเวลาเราเน้นเราเน้นสะสะดวกสบายอ่ะโอเคไป สำหรับทีมที่ใช้นั้นเราจะใช้เป็นกาวแดงอาร์เธอร์เขียวอาริโอนี่แล้วก็เป็นบุญฮิวบุญฮิวตัว damage นะอาริโอนี่เนี่ยกับอาร์เธอร์เขียวเนี่ยเราจะเอามาดันเอกลักษณ์ให้บุญฮิวตีแรงขึ้นสำหรับเซตการ์ดที่ใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นเพิ่มโจมตีเดี่ยวของอัศวิน หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาหารที่กินจะเป็นอาหารโจมตีนั่นเอง ไปไปเริ่มกันเลย ถามว่ามีทีม ตี อี เอ็กซ์ ไหม มีมีแต่มันค่อนข้างเสียเวลา ภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ยเราสามารถ ฟาร์มระดับ normal ได้ครบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเริ่มต้นเราอัพ rank ให้บุญฮิวแล้วก็ใช้การ์ดตี rank ตามเกรดไปเลย แล้วก็เคลียร์การ์ดที่เหลือทิ้งไป ตุยแน่นอนนะ หรือว่าใครอยากจะลองเอาทีมนี้ไปตีในระดับกลางระดับ hard ก็ได้นะ อ่ะทีนี้เราก็ใช้การ์ดตีตามทนทานที่เรามีอยู่เนี่ย ตีไปเลย อ่ะจบเป็นไง สบาย ลองอีกรอบก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าโม ก็โมจริงๆแหละ เพราะมันแค่ระดับ normal ปะเราไม่จำเป็นจะต้องไปตีระดับ อี เอ็กซ์ ถึงมันจะได้ของเยอะจริงแต่มันค่อนข้างเสียเวลาสู้เราทำรอบให้จบภายในห้ารอบ ต่อวันเนี่ยมันไวกว่าเยอะใช่ไหมอ่า อัพแรงให้บุญฮิวตีตามเกรดแล้วก็เคลียร์การ์ด อ่ะจบในหนึ่ง turn ต่อให้การ์ดเน่าแค่ไหนแล้วก็มีบุญฮิวจบได้ในสอง turn อยู่แล้วเพราะว่าบุญฮิวใบแรกก็ปิดหนึ่ง turn บุญฮิวใบสองก็ปิด turn สองนั่นเอง อ่ะแล้วก็เคลียร์การ์ดทิ้งไป อ่ะจบไปแล้วนะฮะสำหรับทีมในการฟาร์มเหรียญฟาร์มเหรียญแล้วก็ทำรอบของบอสอีเวนต์ collab ในส่วนของผู้กล้าโล่ผงาดนะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปได้เลย ซึ่งจะวันไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอให้โชคดีไม่เกลือไม่เจ็บไม่ไข้นะฮะ ไปละ บ๊ายบาย